เล่นหวยต้องอาศัยดวง แต่อยากได้ใจคุณต้องทำไงตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สามกรกฎาคมก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สามกรกฎาคมครับเลขห้าตัวออกแปดหกหกเก้าศูนย์ แปดหกหกเก้าศูนย์ เลขสามตัวบนออกหกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ เลขสองตัวล่างออกสี่สี่ สี่ สี่ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สามกรกฎาคมครับเลขห้าตัวออกแปดหกหกเก้าศูนย์ แปดหกหกเก้าศูนย์ เลขสามตัวบนออกหกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ เลขสองตัวล่างออกสี่สี่ สี่ สี่ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สามกรกฎาคมครับเลขห้าตัวออกแปดหกหกเก้าศูนย์ แปดหกหกเก้าศูนย์ เลขสามตัวบนออกหกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ เลขสองตัวล่างออกสี่สี่ สี่ สี่ฟังอีกครั้งนะครับ